มาค่ะ กินกันเหล่าค่ะ มือหัวขำมื้อห้าโมงครึ่ง กินปีกนกยักษ์กันค่ะ <laughs> ปีกนกยักษ์ใหญ่มากเดี๋ยวปะปูเอาไว้แล่อืม นี่คือปีกนกค่ะ ปีกนก ปีกนกอะไรอะอืมอืม คือปีกนึงนี่กินกันทั้งบ้านนะคะอืม อันใหญ่มากค่ะยูเทคปะ
Mm-hmm. You're going to try.
ปะปีอีปะปีว่าปะปูกินตรงนี้ ตรงปลายปีกมัน อืม อร่อย
Good taste.
อืมคุณเทค
We have uh, like two garlic and onion inside.
อืม perfect
And I put uh, white pepper for my spicy.
อืม ไม่รู้ปีกนกอะไรค่ะ
Good. I'm happy we can do this. And I really like that. I don't.
ปะปูกินไปถึงไหนแล้วตามมีปะปูยังนั่งตัดอยู่เลย
You take uh, butter for me.
มื้อนี้สามีทำให้กินค่ะ
Mm. อร่อย
อืม
Mm.
กำลังทำสามีปะปูอยู่แบบเป็นปีกนกอะไรปีกนกกระจอกเทศไหมไม่รู้นะแต่อันในว่างให้ได้กินพี่น้องเหรอเสร็จจ้า about two hour you cook
Two hours.
ประมาณสองชั่วโมงว่างให้ได้กินถ้ากินข้าวตีห้าก็ต้องหัวเริ่มทำตั้งแต่สี่สองครึ่ง
Beautiful color.
อืม
Efter en studentfest. Tre veckor senare hittas hennes kropp på ett enormt.
หมดไปแล้วค่ะหนึ่งชิ้นนี่ชิ้นที่สอง <laughs> โอ๊ยร้อนอืม ว้าวมันกูเท
Mm.
You put some salt too.
No, my spicy and white pepper.
อืม